สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและอาจารย์ทุกท่านครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาหลวงพ่อรวย ปาสาทิโก วันนี้จะพามาชมเหรียญที่ระลึกที่ระลึกในการทอดกฐิน จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับดูธรรมชาตินะครับผมรุ่นนี้จะสร้างน้อยหายากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับครับแบบออกออกแบบได้สวยงามมากนะครับ มาชมความสวยงามกันนะครับ นะครับ ธรรมชาติเหรียญปั๊มนะครับ ต้องคมชัดแบบนี้นะครับดูเส้นผมหลวงพ่อนะครับ เส้นเล็กๆตั้งๆนะครับ ดูเม็ดตาหลวงพ่อนะครับ เม็ดเล็กๆกลมๆนะครับ คมชัดลึกนะครับรุ่นนี้เป็นเหรียญปั๊มนะ ธรรมชาติเหรียญปั๊มก็จะมีเส้นเสี้ยนนะตามผิวเหรียญนะครับนะครับ สังเกตนะฮะ ส่องใส่ไฟตะแคงใส่ไฟฮะ จะเห็นเส้นเสี้ยนนะครับ ตั้งแต่ศีรษะหลวงพ่อวิ่งผ่านผ่านลงมาบนบ่าหลวงพ่อนะครับ เนี่ยเส้นเสี้ยนเล็กๆตั้งแต่ศีรษะหลวงพ่อนะครับ นะครับผม ผ่านใบหูผ่านมาบนบนบ่าหลวงพ่อนะครับฮะเหรียญนี้ดูง่ายครับเนี่ยฮะแท้เลยแบบนี้ครับนะของเก๊ถอดไม่ติดนะครับ แบบนี้ครับครับเส้นเสี้ยนนะครับผม ครับดูได้นะครับผมนะครับเส้นเสี้ยนเยอะมากนะครับผมฮะเส้นเสี้ยนเยอะมากเลยครับเล็กๆนะธรรมชาติ ตรงสังฆาติหลวงพ่อนะครับ ตรงนี้จะตอกรอเรือนะครับฮะโค้ดนะครับผมอักขระยันด้านหลังต้องเป็นแท่งๆคมชัดแบบนี้นะครับครับในร่องยันก็จะมีเส้นเสี้ยนสายฝนเยอะมากเลยครับเนี่ยเห็นไหมในร่องยันนะครับผมนะขอบเหรียญนะในร่องยันนะครับผมสังเกตจะมีเส้นเสี้ยนสายฝนเยอะมากเลยอย่างนี้แท้เลยครับนะของเก๊ถอดไม่ติดนะครับ แบบนี้ครับนี่ครับ เส้นสายฝนเล็กๆเล็กๆเนี่ยตามขอบเหรียญนะครับ ตามร่องเหรียญนะครับผมนี่ครับ ชัดเจนมากนะครับผม ธรรมชาติขอบตัดนะครับเหรียญแท้นะครับ ตัดและฉีกนิดนึงนะครับ นะฮะอย่างนี้แท้เลยครับผม ธรรมชาติขอบตัดนะครับ ครับมาดูด้านหลังนะครับ ครับด้านหลังนะครับดูครับผิวพรรณต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับ ไม่บวมนะครับผมต้องเรียบตึงนะครับผม ครับอย่างนี้ฮะ อักขระเส้นยันต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับเป็นแท่งๆเลยครับผม ครับคมชัดลึกนะครับผม ดูเจาะหูเหรียญนะครับเนาะก็จะปิ้นนิดนึงธรรมชาติของเหรียญเจาะนะครับผม อาจจะปิ้นนิดนึงนะครับผมนะครับผม ครับ ตามขอบเหรียญก็จะมี รอยปิ้นนิดนึงนะครับนะฮะ นะครับผม รอยปิ้นตามขอบเหรียญนิดหน่อยนะครับผม ด้านหลังก็จะมีเส้นๆนะฮะเยอะเยอะมากเลยครับผม ครับ ผิวพรรณต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับผม จะสร้างในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะสร้างปีเดียวกับเหรียญรวยพันล้านนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม ฮะ เหรียญนี้ยังไม่แพงนะครับนะ เพื่อนๆเก็บได้นะครับนะ ถูกกว่าเหรียญรุ่นใหม่ๆของหลวงพ่อที่ยังไม่ทันด้วยนะครับผม ฮะถูกกว่าเยอะเลยครับผม ฮะเหรียญนี้แท้ทันปลุกเสกนะครับ แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับผม ฮะแค่แปดร้อยบาทเองนะครับนะ ถูกกว่าเหรียญใหม่ๆอีกนะครับนะเหรียญใหม่ๆก็แพงกว่านี้เยอะเลยครับผม เพื่อนๆท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ